สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เนี่ยจะมาแกะกล่องกระเป๋าวันนี้นะคะ เป็นกระเป๋าเดินทางของ Peripera ได้เป็นของฝากจากพี่ที่รู้จักนะเขาซื้อมาฝากจากเกาหลีเลยนะคะ เดี๋ยวลิก search ใน Google ให้ดูนะคะ คือข้างในเนี่ยมันจะมีอยู่ ห้า ชิ้น ก็จะมี lip tint มี lip ink แล้วก็มีลิปรุ่นใหม่ของ Peripera แล้วก็มีลิปคอนซีลเลอร์แล้วก็มี shading นะคะ เนี่ยมันจะมีอยู่ สอง สี สีชมพูแล้วก็สีเหลือง พอติดสติกเกอร์มาแล้วน่ารักมากเลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแกะกล่องมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ลิปของเขาเนี่ยทามาแล้วจะโอเคกับคนปากคล้ำหรือเปล่านะคะ จะเป็นกระเป๋าที่ให้เรา ดี ไอ วาย สติกเกอร์เองนะ เพราะว่ามาแบบเรียบๆไปเลยนะคะ มาแกะกันเลย น่ารักมาก ขนาดก็ประมาณนี้นะคะ กระทัดรัดดีนะแบบพกพาอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็ดึงออกได้ด้วย ล้อเขาก็เลื่อนได้ด้วยนะคะ หาที่แกะอยู่ว่ามันแกะยังไง จะเป็นอย่างนี้ป่ะ อ๋อ นี่ไง แกะอันนี้ขึ้นมานะคะ โอ้ยน่ารักมาก มันเป็นอันจิ๋วๆอะ เทียบกับ Ink Velvet ที่ลิกมีอยู่นะคะ คือไซส์มันย่อส่วนไปเยอะเลย เดี๋ยวจะขอลองที่ shading ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าจะมาลองลงให้ดูด้วยว่ามันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ค่อยตามด้วยลิปเนาะ อ้าว เอาไม่ออก ค่อนข้างแน่นเลยอะเดี๋ยวเอานี่ออกก่อน เราต้องค่อยๆดัน โอเคได้แล้ว อันจิ๋วน่ารักมาก เป็น shading รุ่น Ink Multi นะคะ จากที่ลิกลอง search ใน Google ดูนะ เขาเอามา shading ตรงเนี้ย ตรงช่วงกรามสันจมูก แล้วก็เอามาเป็น base eyeshadow อะไรเงี้ย มาแต่งตานะคะ เป็นสีน้ำตาลอมเทานิดนึงอะแต่จะบอกว่ามันแทบจะกลืนกับผิวลิกเลย คือเรียกว่าอันเนี้ยเอามาเป็นคอนซีลเลอร์กับผิวลิกได้เลยอะเพราะว่าสีมันมันกำลังโอเคเลย เวลาเกลี่ยแล้วรู้สึกว่าเนื้อไม่หนักเกินนะ เนี่ย เรียกว่าเขาเหมาะกับสาวๆที่มีผิวขาวหน่อยอะเวลาใช้ไปแล้วมันจะช่วย contour ได้เป็นธรรมชาติดีเพราะว่าเป็นโทนสีน้ำตาลอมเทาที่แบบว่าสีไม่เข้มมากนะคะ ขอลงใต้ตาแล้วกัน พอมาลงใต้ตาแล้วดูกลมกลืนกับผิวมากกว่าเลยอะ กลบรอยคล้ำได้ปานกลางนะอันนี้ ถ้าเกิดว่าใครที่มีสีผิวคล้ายกันนะคะ ลองเอาอันนี้มาใช้เป็นคอนซีลเลอร์แล้ว work จริงๆอันต่อมาเป็น Ink Concealer นะคะ อันนี้หน้าสีสว่างเลยอะ อันนี้ขาวมาก จากที่หาข้อมูลมาเนี่ย เขาเอามาลงเป็นลิปคอนซีลเลอร์นะคะ หรือว่าเอามาลงใต้ตาก็ได้ เดี๋ยวลงใต้ตาให้ดู โอ้ สว่างมากเลยอะ ถ้าเกิดว่าใครผิวขาวอะใช้ได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดใครที่ผิวเข้มก็สว่างไปอะ แต่ว่าเนื้อคอนซีลเลอร์เขาเกลี่ยง่ายมากเลยนะ คือทาไปแล้วแบบไม่เป็นคราบอะ เดี๋ยวมาทาลิปนิดนึง พอมาทาลิปแล้วก็ช่วยกลบปากคล้ำได้นิดหน่อยนะคะ ก่อนที่เราจะไปลองลิปกันนะคะ เดี๋ยวขอลงรองพื้นทับตรงส่วนที่ขาวก่อน เพราะว่าเมื่อกี้ทาไปเนี่ยสีมันสว่างมากเลย มาลองลิปกันเลยนะคะ อันนี้เป็นลิป tint ยังไม่เคยใช้ tint ของ Peripera เลยอะอันนี้เป็นเบอร์สามนะคะ นี่เป็นอย่างเงี้ย หอมดี เนื้อเขาเป็นเนื้อแบบน้ำเลยนะคะ มีความเงาวาวของ oil นิดนึง พอทาไปแล้วก็จะได้สีแดงอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแดงแบบว่าเลื่อเลื่อไม่เข้มเกินนะคะ เออ สีโอเคนะ สีธรรมชาติดี แล้วก็ทาไปแล้วเบาสบายนะคะ รู้สึกว่ามันไม่หนักปากอันต่อมาเป็นลิป Ink Airy นะคะ อันนี้เป็นลิปรุ่นใหม่ของเขาเลย สีที่เขาให้มาเป็นเบอร์ห้านะคะ กลิ่นหอมนะคะ ไม่ฉุน แต่ว่าไม่ใช่กลิ่นแบบเหมือนของ tint นะ ของ tint จะเป็นกลิ่นออกแนวเบอร์รี่เบอร์รี่เหมือนขนมเลย อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นหอมแบบเหมือนดอกไม้นิดนึง สีน่ารักมาก แล้วเนื้อบางกว่าเดิมจริงๆทุกคน คือสีดู soft ลงอะค่ะ ดูเป็นธรรมชาติ แต่ว่าด้วยความที่เนื้อของเขามันจะบางกว่า Ink Velvet นะคะ มันก็จะกลบปากคล้ำได้ไม่มิดเท่าไหร่ พอทาไปแล้วเนี่ยรู้สึกเบาสบายปากนะคะ แล้วโทนสีที่เขาให้มา มันดูนัวๆธรรมชาติดีค่ะ เหมาะมากเลยสำหรับใครที่ชอบการทาลิปโทนสีปากธรรมชาติ ไม่อยากทาลิปที่สีจัดเกินไป มาถึงอันสุดท้ายนะคะ เป็นลิปที่ลิกมีอยู่แล้วนะคะ เป็นรุ่น Ink Velvet อันนี้เคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ย้อนไปดูกันได้นะคะ สีที่เขาให้มาเป็นเบอร์สองนะคะ อุ้ยสีสวยจังเลยอ่ะ มันจะเป็นสีออกแดงส้มนะคะ เนื้อของ Ink Velvet เนี่ยจะเข้มข้นกว่านะคะ แล้วก็หนากว่าของรุ่น Airy นี่ ทาอย่างนี้ก็สวยนะคะ ทาว่าไล่เฉดเอาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวทาทั่วปากเลยนะ ทาทั่วปากก็สวยนะคะ ใช้แทนลิปสติกได้เลยอะเคยทำคลิปไปแล้วมันติดทนมาก คือทานข้าวทานอะไรแล้วแบบยังไม่หลุดอะสีแบบถึกมากจริงๆนะคะ ก็เผื่อใครที่อยากจะได้ลิปที่ติดทนหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองหารุ่นนี้มาใช้ได้นะคะ Ink Velvet จะบอกว่าตั้งแต่ลองมาเราลืมอะไรรู้ปะ ลืมสติกเกอร์ที่เขาให้มาข้างใน เนี่ยเขาให้สติกเกอร์มาด้วย ยังไม่ได้แปะเลย เราก็ไม่ได้มี art ในเรื่องการตกแต่ง ดี ไอ วาย เท่าไหร่ แต่ว่าเขาให้อะไรมาแล้วก็ แต่งไป อ่าเฮ้ยได้อยู่นะ ก็น่ารักดีนะคะ คือติดให้เยอะเข้าไว้นะคะ ไปลองมาดูแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบอะไรแบบนี้นะคะเรียกว่ามันน่ารักดีแล้วก็คุ้มค่านะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อแต่ละอย่างแบบรวมๆกันมันก็จะแพงกว่า แต่ว่าเนี้ยเราได้ลองทั้งหมดเลยห้าอย่างด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราชอบเนี่ยเราค่อยไปหาซื้อแยกเดี่ยวๆก็ได้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นเซตที่ให้เราได้ลองก่อนแล้วก็ ไว้พกพาได้นะคะกระเป๋าน่ารักมาก มีความมุ้งมิ้งจริงๆนะคะ ที่เกาหลีอาจจะถูกกว่านี้นะคะ อันนี้คือเป็นราคาที่ลิ search มาใน Shopee คือเขาก็ขายกันอยู่ที่ เจ็ดร้อยกว่าบาท แปดร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ย ก็ไปลองดูแล้วกันนะ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ย คอมเมนต์ถามกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครต้องการติดตามเพิ่มเติมเนี่ย ติดตามได้ที่ Facebook Instagram ชื่อเดียวกันเลย ชื่อว่า Licktga ตรงนี้นะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่มองไม่เห็นด้วยนะประเด็น
เออก็คุณก็ลุ้นเอาตอนเสร็จดี
ลุ้นเอาตอนเสร็จพี่ว่าเอาไปที่ร้านนะเขาก็จะถามเลยว่านี่อันนี้ตัดเองใช่ไหมเขาน่าจะถามอย่างเงี้ยพี่ว่านะ
I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies have tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight.